สวัสดีครับผมครับปลายทวีลาภสุวัฒนพันกุลครับปัจจุบันนะครับเพิ่งจบการศึกษาปริญญาโทครับสาขาไอทีจากประเทศไต้หวันครับแล้วก็ตอนนี้กำลังมีแผนไปเรียนต่อเอกครับที่ประเทศไต้หวันโดยได้รับทุนจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ ผมมองว่าครับถ้าเรามีโอกาสอะไรที่ยื่นเข้ามาครับต้องคว้าไว้ก่อนแล้วก็ทำมันให้เต็มที่ครับเมื่อเราทำมันเต็มที่แล้วเนี่ยผลที่ตามมาผมเชื่อว่ามันก็จะดีเสมอไม่ว่าจะดีขนาดไหนแต่จะดีเสมอครับ ก็ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ม.ต้นนะครับตอนนั้นได้รับโอกาสจากโรงเรียนปทุมวิไลเนี่ยแหละครับให้เข้าร่วมการแข่งขัน MOS Excel นะครับเมื่อตอนอยู่ประมาณม.2 ม.3 ครับแล้วตอนนั้นก็ได้รางวัลประมาณที่3มาที่3ระดับชาติมาตอนนั้นที่ไปแข่งแล้วได้รางวัลตอนนั้นรู้สึกแบบโอ้โหภูมิใจในตัวเองมากเพราะว่าเราไปแข่งในแรงที่แบบมีเด็กมหาลัยด้วยเราเป็นเด็กมัธยมม.ต้นอ่ะที่ไม่เคยลงสนามโจทย์ก็เป็นภาษาอังกฤษไปอ่านก็แบบเอ้ยรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างตอนนั้นก็รู้สึกแบบโอ้ได้มาได้ไงอ่ะที่3อะไรเงี้ยพอขึ้นม.ปลายครับก็ได้รับสนับสนุนจากครูที่ปทุมวิไลเนี่ยครับส่งเสริมให้เราไปแข่งขันการสร้างเกมโดยใช้ Microsoft Excel ตอนนั้นก็ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับชาติมาชีวิตตอนนั้นก็ทำให้เรา อยาก ทำอะไรที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มากขึ้นอยาก challenge ตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับอยากก้าวหน้าไปเรื่อยๆทางด้านคอมพิวเตอร์ครับ ใช่ครับไปแข่งขันระดับโลกครับในรายการนี้ครับ The 2015 Microsoft Office Specialist World Championship ครับผู้เข้าแข่งขันนะครับก็จะเป็นคนจากต่างประเทศนะครับทั่วโลกเลยครับทั้งยุโรปเอเชียประมาณ 4-50 ประเทศครับตอนประกาศรางวัลตอนนั้นเราไม่ได้คาดหวังครับว่าต้องได้ที่ 1 ตอนที่ 2 ที่ 3 ไม่มีชื่อเราตอนนั้นแบบไม่ได้แล้วปีนี้แห้วแล้วพอเขาประกาศที่ 1 ตอนนั้นเอ้านามสกุลเรานี่ตอนนั้นเป็นความรู้สึกที่แบบตื่นเต้นที่แบบพูดอะไรไม่ออกเฮ้ย มันจริงเหรอเนี่ยเราทำได้ในที่สุดแต่สุดท้ายเราก็เชื่อมั่นว่าเอ้ยเราทำได้เราทำดีที่สุดแล้วจริงๆรางวัลนี้นะครับก็เป็นใบเบิกทางนะครับที่ทำให้ผมมีโอกาสได้ศึกษาต่อในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกครับจากทุนของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ จริงๆต้องบอกอย่างนี้ว่ากิจกรรมเนี่ยก็เป็นเหมือนส่วนหนึ่งในชีวิตผมเลยตั้งแต่อยู่ปทุมวิไลครับก็ตอนอยู่ม.ต้นเนี่ยเป็นสมาชิกของชมรม TO BE NUMBER ONE ได้เป็นประธานชมรมลูกโป่งหรรษาที่เป็นบิดลูกโป่งเป็นโบโซ่อย่างเงี้ยครับชมรมลูกโป่งหรรษาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในชมรมในชมรม TO BE NUMBER ONE เรียกว่าเวลามีงานของชมรม TO BE NUMBER ONE เนี่ยก็จะเอาชมรมลูกโป่งหรรษาเนี่ยเข้าไปแสดงผลงานไปโชว์ทักษะนะครับให้กับแขกที่มาดูงานเนี่ยได้รู้จักชมรม TO BE NUMBER ONE ของปทุมวิไลมากยิ่งขึ้นรวมทั้งเราก็ได้มีโอกาสที่จะไปแสดงผลงานหรือว่าไปขึ้นเวทีประกวดของชมรม TO BE NUMBER ONE นะครับในฐานะแกนนำของชมรม TO BE NUMBER ONE นะครับไปโชว์ศักยภาพตัวเองในด้านของการบิดลูกโป่งหรือว่าการทำกิจกรรมต่างๆด้วยครับ จริงๆมองว่าเรามีเวลาว่างเนี่ยเราไม่รู้ทำอะไรดีก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยการแบบหากิจกรรมทำนะครับก็ที่เข้ามาอยู่ในชมรมเนี่ยครับก็รู้สึกว่ามันทำให้ชีวิตเนี่ยครับได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับแล้วก็มีประโยชน์ต่อคนอื่นด้วยไม่ได้ทำประโยชน์ให้แก่ตัวเองอย่างเดียวอะครับเพราะจริงๆว่าต้องประทับใจการทำงานของเพื่อนสมาชิกในชมรมครับว่าตอนนั้นเราทำงานกันเป็นทีมครับมีอะไรช่วยเหลือกัน แล้วก็ได้รับคำปรึกษาที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นจากผู้อำนวยการก็ดี หรือว่าจากครูที่ปรึกษาชมรมก็ดีครับที่ช่วยให้เรานะครับสามารถทำงานต่างๆนะครับได้สำเร็จลุล่วงในทุกกิจกรรมนะครับแล้วก็ทำให้ชมรม TO BE NUMBER ONE เนี่ยแข็งแกร่งยิ่งขึ้นครับ ก็หลังจากจบไปแล้วนะครับเราก็ยังแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมเยียนโรงเรียนปทุมวิไลครับมาเป็นรุ่นพี่นะครับที่คอยแนะนำกิจกรรม หรือว่าคอยให้คำปรึกษาน้องๆนะครับในการทำกิจกรรมของชมรม TO BE NUMBER ONE ต่อ เราก็ได้นำความรู้นะครับที่เรามีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานคอมพิวเตอร์ การทำงานต่างๆนะครับอย่างเช่นแบบม.6 เนี่ยครับบางคนจะต้องไปเรียนจบแล้วไปทำ portfolio ใช่ไหมเราก็เอาความรู้ของเราเนี่ยนะครับมาแบ่งปันให้น้องๆเพื่อให้น้องๆเนี่ยครับสามารถสร้างสรรค์ชิ้นงานของตัวเองนะครับได้ดียิ่งขึ้นนะครับส่วนหนึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องของความผูกพันผูกพันกับครู ผูกพันกับโรงเรียน เรารู้สึกผูกพันเข้ามาแล้วมันเหมือนเป็นบ้านอีกหลังนึงครับของเราโรงเรียนปทุมวิไลเหมือนเป็นบ้านหลังที่2ของเรา สำหรับชมรม TO BE NUMBER ONE นะครับก็เป็นชมรมหนึ่งที่ทำให้เราสามารถใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับรวมถึงดึงศักยภาพของเรานะครับออกมาทำให้เรากล้าแสดงความสามารถ กล้าบอกให้คนอื่นรู้ครับว่าเรามีดีทางด้านไหนครับแล้วก็ทำให้เราเป็นถึงทุกวันนี้ได้ครับ สิ่งที่อยากฝากถึงน้องๆนะครับถ้าเรามีโอกาสอะไรเข้ามาในชีวิตแล้วครับอยากให้คว้าเอาไว้แล้วก็ทำให้เต็มที่ครับผลที่ตามมาจะดีเสมอครับ